วันนี้เราจะมาทำอะไรกัน
ดูกล่องกัน
ว้าว กล่องสุ่มเยอะแยะเต็มไปหมดเลย งั้นเราลองเปิดกันเลยไหม
เอา
อ่ะ เราจะเปิดกล่องไหนก่อนดี
กล่องนี้
อ้าว เปิดเลย
แต่ไม่ได้เป็นคาปูชิน่า
อะไรมาให้เพื่อนดูดิ
นี่นะคาปูชิน่า แต่น่ารักไง
ไหนขอดูหน่อย
นี่
นี่ตัวแรก อ่ะ เรามาเปิดตัวที่สองเลย
ได้เลย เลย
เอ้า
นี่คาปูชิน่าอีกแล้วอ่ะ
ได้สองตัวเลย งั้นไปเปิดกล่องที่สามต่อไปเลย
โอ้ let's go เอาหมดปะหมดตัวเกอะนี่หมดตัวเก หมดตัวเกเดี๋ยวนี้
งั้นเราลองมาแกะกล่องสีเหลืองดูมั่งไหม
เอาดิ
อ่ะ เอาแกะสีเหลืองดู
ดูสีเหลืองนี่ไหม
อันไหนก็ได้ครับ
เออ อันนี้หล่นอ่ะ
เอาล้มเหรอ
อันนี้มันหล่น เออ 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 เออ
นั่นคือตัวอะไร
มันนี่กาอามาลาบู
ขอดูใกล้ๆหน่อย ตัวนี้เขาเรียกว่า
มันนี่กาอามาลาบู
ไว้กรุบล้อยาง
อันนี้
โอเค อ่ะ ตัวต่อไปเลย
ตัวนี้คือเลย
ออกมาแล้วนะ เห็นร่วงแล้ว ยังไม่ออกมาหรอ อ๋อ อันนี้คืออะไรอ่ะ
ว้าว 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 ว้าว
อะไรอะ คือตัวอะไร
นี่ นี่ ว้าว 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 ว้าว
อ๋อ เด็กไม่รู้จักเนาะ
เอากล่องมาวางไว้ตรงนี้
ครับ เอากล่องต่อไปเลย
กล่องต่อไป กล่องท้าย
โอ้
นี่เลยอะ
อะไรนะ
นี่เลยนี่ล่ะ
อ่ะ โชว์ให้เพื่อนๆดูดิ นี่ เอามาไว้ โอเค
เอาไว้นี่
อ่ะ ตัวต่อไปกันเลย
แล้วก็ตัวต่อไปตรงนี้ เออ
ตัวอะไรนะ
ตัวอะไร
<laughs> ขอดูหน่อย วัยรุ่นเท่านั้นที่จะรู้นะ อ่ะ กล่องต่อไปเลย
ตัวต่อไป ตัวนี้ จ๋า นี่ตัวอะไรอ่ะ
ตัวอะไร เขาเรียกตัวอะไร เอามาให้แม่ดูหน่อย
แต่ตัวนี้ไม่มี
เพื่อนๆรู้ไหมว่าตัวอะไรเนี่ย หนูไม่รู้จักเลย
แต่ตัวนี้ไม่มีชื่อ
เหรอ
ใช่
อ่ะ เปิดกล่องต่อไปเลย
นี่มันมีกล่องอะไรนี่ไง เออ เออ เออ
เปิดได้ไหม
นี่ตา ตา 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 ลูกเหรอ
เหรอขอดูหน่อย
ใช่
ใช่จริงๆด้วย
นี่ นี่
อ่ะ กล่องต่อไปเลย
เราเอาตาละเร็วตาละลากก่อน ตั้งแต่ที่สองกล่องเลยนะ
ได้
เออ สุดท้าย ของตัวอะไร เออ
อันนี้
นี่บอมบาร์ดิโตโคโคติโด
ไหนขอดูหน่อย โอ้ อ่ะ ตัวนี้ชื่อว่า
บอมบาร์ดิโตโคโคติโด
โอเค เป็นหน้าตาอย่างนี้นะเพื่อน
นี่ เอากล่องวางไว้ตรงนี้ แล้วก็กล่องสุดท้าย เออ อ่ะ
ยังไม่สุดท้ายเลย นี่ยังเหลืออีกตั้งเยอะนะ
ดัก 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 ดัก
อ๋อ อันนี้ได้เหมือนกันเลย
ใช่นะ เหมือนนี่กันเลย
เหมือนอันนี้เลย เอานั้นเข้ามาสิ
หาอาจารย์ให้มันตรงนี้
เอาห่วงมาให้หน่อย เอาห่วงให้หน่อยครับ
นี่
โอเค กล่องต่อไปกันเลย
เออ น้องอยากเอาสองอันนะ
ครับ
เออขอเก็บไม่ได้ ของขาแล้ว
ก็แกะเบาๆอยู่
เราต้องเก็บตรงไหนนะ
แกะทางนั้นไงใช่ใช่งั้นแหละ
นี่กามาดูแล้วมันไม่กามาระบุเหมือนกันอะ
ไหนใช่จริงๆด้วยกบล้อยาง อ่ะขอห่วงเขาด้วยครับ
นี่
ใช่นั่นแหละ
เอากล่องขาไป
อ้าวโอเค
เล่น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 ใหญ่ๆแล้วอ่ะ
เอานั้นมาด้วยดิ ครับ แล้วก็เปิดต่อกันเลย
ไปกันหัว ตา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 ไอ้จีฟ้าหมดแล้วนะ
หมดแล้วเนาะทีนี้เป็นสี อ๋อสีฟ้ายังเหลืออยู่ในสองกล่องไง
นี่เหรอ
ใช่ไง
นี่เหรอใช่ไหมไม่ได้กะเอามาระบุอีกแล้วอ่ะนี่สองตัวเลย
หรอ สามตัวแล้วต่างหาก
แต่เนี่ยนะจะตรงไหนแล้วเขียนตรงนี้เหรอ
อ่ะเร็วแกะต่อเลย
แกะอันสุดท้าย
สีฟ้าอันสุดท้าย
สุดท้ายเรื่อยๆอ่ะแล้วอ่ะเนาะ
เฮ้ย อ๋อ ไม่เป็นไร
แล้วอ่ะแม่
เป็นกล่องสุ่มไง เอาทีนี้เรามาแกะสีเหลืองกันมั่ง
ได้ไปแม่
แกะสีเหลืองกันมั่ง
ได้ครับคุณแม่ แกะสีเหลือง
อันนี้คืออะไร
ได้มาดินดินดินด้วย
ไหน
นี่ไงได้อยู่ตรงนี้ดินดินด้วย
ว้ายจริงๆด้วย
เอาวางไว้ตรงนี้
ครับเอาต่อเลย
ตัวต่อไป จะเอาหัวขาไปนะจะเอาหัวขานะ แต่ได้เป็นได้ดีนะคาปูชิน่ะสองตัวเลย
<laughs> อ่ะตัวต่อมากล่องต่อมาเลย
จะได้ตรงขาจะเอาจริงนะ
โอเค ครับ
มันขาดแล้วอ่ะ ไม่รู้เหรอ ไม่รู้อะไรอ่ะ
อันนี้คืออะไรอ่ะ
ไม่รู้ตัวนี้ไม่มีชื่อ
ว้ายหนูไม่รู้จักชื่อในตัวนี้อีกแล้วเพื่อนๆบอกหนูด้วยนะว่าชื่ออะไร
เดี๋ยวจะเอาพวกนี้ไปทิ้งนะ
ได้ครับ เอาต่อไปเลยเหลืออีกแค่กี่กล่องเนี่ย
สองกล่อง
<laughs> 7กล่องครับ
กล่องคุณเอาแค่กี่กล่องเอง มันไม่ออกไม่ได้ ถ้าได้แล้วดีใหญ่ติดแล้วอ่ะ
อืม เอามาเอาห่วงมาให้แม่ด้วย มันออกไหมอ่ะ
เนี่ยนี่
โอเค ตัวต่อไปเลยกล่องต่อไปเลยครับ
ไง ข้าว นี่ไงปื้มปื้มบัสปิน ติดแม่เอาพวงด้วย
โอเค
แล้วต้องลูกกล่อง
เหลืออีก5กล่อง
เหลืออีก5กล่อง
ครับ
นะ นี่ว้าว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 นี่แม่
ครับ
นี่
โอเค อีกเลยเหลืออีกกี่กล่องนี่เหลืออีกแค่4กล่อง
แต่มันเหมือนกันเลยอ่ะ
ครับเอาแกะเร็วเหลืออีก4กล่องก็จะเสร็จแล้วเร็ว
ไม่เลย
เราก็จะดูรู้กันแล้ว
แต่ตัวนี้รู้จำชื่อไม่ได้อะ
อ๋อตัวนี้อีกแล้วจำชื่อไม่ได้
นี่
เหลืออีก3กล่อง
หากล่อง
เรายังไม่ได้ตัวนั้นเลย
ได้ตัวอะไร
คาปูชิโน่ใช่
ตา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 พูดเหรอ
ตาตาตาอีกแล้วเหรอ
แม่เอาของนี้ด้วย
นี่ยังไม่เห็นมีคาปูชิโน่อัตาชิโน่เลยนะ
จ๋าจ๋ามันสองกล่องเนี่ย
โอเคโอเค
นี่โอเคโอเค
มันชื่ออะไรนะคาปูชิโน่
โอเคโอเค
ชื่ออะไร
ตาได้แล้วตัวนี้ได้แล้วอันนี้
หมดหรือยังเหลืออีกกล่องนึง
ตัวนึง
อ้าวนี่ไงทุ่งทุ่ง
นี่คาปูชิโน่ชิโน่เลย
ไม่มีจริงๆด้วยและนี่ก็คือที่เราแกะกล่องสุ่มกันวันนี้
ของมันเยอะมาก
แล้วชอบไหมลูก
ชอบ
อ่ะบ๊ายบายเพื่อนๆเลยถ้าเพื่อนอยากได้ไปซื้อตามกันได้เลยนะครับบ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย